ทองคำโลกเหมือนหลอมละลายภายในคืนเดียวตกเจ็ดสิบดอลลาร์สหรัฐลุ้นตัวเลขตัวแรกผ่านไปแล้วเหลือตัวที่สองปิดท้ายสำหรับคืนวันศุกร์แล้วจะรู้ว่าทองจะปักหัวหรือจะขึ้นต่อนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
ทองคำโลกเหมือนหลอมละลายภายในคืนเดียวตกเจ็ดสิบดอลลาร์สหรัฐลุ้นตัวเลขตัวแรกผ่านไปแล้วเหลือตัวที่สองปิดท้ายสำหรับคืนวันศุกร์แล้วจะรู้ว่าทองจะปักหัวหรือจะขึ้นต่อนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับคืนที่ผ่านมา ยี่สิบห้า กรกฎาคมซึ่งตรงกับประเทศไทยก็คือศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเนี่ยนะครับปรากฏว่าราคาทองคำในตลาดนิวยอร์กสหรัฐทั้งส่งมอบทันทีแล้วก็ส่งมอบล่วงหน้านี่นะครับพร้อมใจกันโดนนักลงทุนเทขายทั้งสิ้นนี่เป็นแรงส่งมาจากตลาดทองในเอเชียเมื่อวานนี้ที่เปิดตลาดคนละเรื่องกับตลาดทองคำนิวยอร์กในคืนวันพฤหัสบดีจำกันได้ใช่ไหมฮะและคลิปนี้ผมก็ปล่อยไปไปไปตั้งแต่เช้าก่อนที่แบบว่าพอสายๆของเมื่อวานนี้เนี่ย gold spot ที่สิงคโปร์เนี่ยถูกถล่มยับเทขายลงมาเนี่ยร่วมๆไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ดอลลาร์นะฮะหลายคนก็แปลกใจครับว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าหรือว่าข่าวเราไม่อัปเดตอัปเดตตลอดเวลาครับอยู่ที่ท่านผู้ชมนั้นฟังตอนไหนและเข้ามาไลฟ์สดตอนนั้นสำคัญที่สุดถึงได้บอกแล้วไงว่าต้องมาฟังตอนไลฟ์ด้วยนะครับแต่แนวโน้มหรือกรอบเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยทองคำนิวยอร์กสหรัฐก็เลยได้อานิสงส์จริงๆไม่พูดจะใช้คำว่าอานิสงส์ไม่ได้คือมันเป็นแรงส่งของการขายจากทองคำในเอเชียที่ตกในวันพฤหัสบดีคือเมื่อวานนี้ก็เลยลากทำให้นักลงทุนทองคำในในสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับก็ไม่ถือทองเอาซะดื้อๆนะฮะปรากฏว่าอย่างนี้ครับ gold spot ส่งมอบทันทีของทองคำที่นิวยอร์กสหรัฐเมื่อคืนตก หกสิบเจ็ดเหรียญสามสิบเก้าเซนต์นี่คืนเดียวเลยนะครับนะฮะลงไปปิด สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญแปดสิบเก้าเซนต์เท่ากับหลุด สองพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์เอาไม่อยู่นะครับเท่ากับเมื่อคืนตก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าราคาทองคำขึ้นมาสองวันติดติดกันของ gold spot ก็หยุดจอดกันพอดีนะครับขนาดสองวันก่อนหน้านั้นที่จะตกเมื่อคืนนะฮะ gold spot นิวยอร์กนั้นขึ้นมาทั้งหมดสามสิบเอ็ดเหรียญกว่าๆไปดู Gold Future กันหน่อยนะครับ Gold Future ส่งมอบล่วงหน้าสำหรับทองคำนิวยอร์กเมื่อคืนก็ปรากฏว่าไม่พ้นฮะ ถูกขายหนักกว่า gold spot อีกตกไปถึงเจ็ดสิบเอ็ดเหรียญห้าสิบเซนต์หลุดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาจอดที่ สองพันสามร้อยห้าสิบห้าเหรียญสิบเซนต์ต่อออนซ์นะครับเท่ากับตกไปถึงประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก่อนหน้านั้นสองวันราคาทองล่วงหน้า Gold Future เนี่ยขึ้นสองวันติดเนี่ยสามสิบกว่าดอลลาร์นะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ อารมณ์ของการถือทองคำ ไม่ชัวร์หลังจากอะไรทราบไหมฮะ ผมบอกแล้วว่าสัปดาห์นี้ลุ้นสองตัวเลขสำคัญถูกไหมฮะจะทรงกับลงเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างที่ผมเคยพูดคลิปนี้เอาไว้ไอ้ขั้นจะขึ้นเนี่ยนะครับมันต้องเป็นปัจจัยที่แบบว่า ผิดแผกออกไปเลย มีตัวสอดแทรกที่เหลือเชื่อเช่นสงครามหรือว่าความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้แต่ว่าปัจจัยร่วมๆรองๆพอจะดันทองคำไม่ตกเลยมันพอมีนะครับปรากฏว่าคืนที่ผ่านมาครับเศรษฐกิจของอเมริกาของอเมริกาในไตรมาสที่สองขยายตัว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ประทานโทษฮะสูงกว่าที่คาดครับทีนี้พอสูงกว่าที่คาดท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าขนาดดอกเบี้ยเขาตรึงมาตั้งนานนะฮะและเป็นดอกเบี้ยที่สูงสุดในรอบยี่สิบสามปีนี่นะครับแต่เศรษฐกิจคนอเมริกันยังแกร่ง นะการลงทุนยังมีการจับจ่ายใช้สอยคนอเมริกันก็ยังเยอะแม้ว่าจะเป็นหนี้เป็นสินหนี้บัตรเครดิตการปิดตัวของพวก ค้าปลีกค้าย่อยค้ากลุ่มอะไรก็แล้วแต่หรือธุรกิจประเภทอื่นมีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแต่ก็ยังมีอะไรฮะการจ้างงานแล้วก็ทำให้เกิดผลผลิตทางด้านสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นนะก็เลยทำให้เศรษฐกิจไตรมาสที่สองของอเมริกาเนี่ยโต สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าคาดทีนี้หลักการคิดมีอย่างนี้ครับขนาดดอกเบี้ยอย่างนี้นิ่งๆอย่างนี้ยังเอา จี ดี พี ไม่อยู่ เป็นไรครับก็ควรจะขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมฮะอ่ะจะมีนักลงทุนทองฝั่งหนึ่งที่คิดอย่างนี้ครับแต่ในขณะเดียวกันเมื่อถ้าดูตัวเลขเมื่อคืนเนี่ยไอ้ จี ดี พี สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นสูงเกินคาดก็จริงแต่ว่าสภาวะของเงินเฟ้อเฉลี่ยสามเดือนคือไตรมาสที่สองเนี่ย มันผ่อนคลายลงหรือมันลดลงนะครับดังนั้นเองนักลงทุนเลือกที่จะหนึ่งทำกำไร ผมเคยบอกท่านผู้ชมแล้วถ้ากลับไปดูคลิปของผมในช่วงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าพฤติกรรมการลงทุนทองคำของนักลงทุนทองคำในต่างประเทศต่อไปนี้นะฮะถ้าขึ้นนิวไฮวันไหนแล้วเราก็โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ที่ขาดปัจจัยพวกสงครามความขัดแย้งนะ จะทำกำไรทันทีใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถัดมาหรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงให้หลังมันจะต่างจากช่วงตอนไหนฮะกุมภามีนาเมษาที่ทองคำไล่ติดทุกวันและนิวไฮทุกวันเพราะตอนนั้นคืออะไรครับความรุนแรงของสงครามความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์คุกรุ่นและเพิ่งเริ่มขึ้นถูกไหมฮะ เนี่ยมันต่างกันนะครับดังนั้นเป็นไปตามที่คาดไว้อยู่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทองขึ้นนิวไฮปั๊บวันถัดไปใจเย็นๆรอบนี้จะไม่เหมือนอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพอ จี ดี พี มันสูง ขนาดดอกเบี้ยยังเป็นอย่างนี้ ขายก่อนดีกว่าไหมแม้ว่าเงินเฟ้อเฉลี่ยไตรมาสที่สองจะลดลงก็ตามนะครับดังนั้นมันก็จะรอตัวเลขชุดสุดท้ายซึ่งเป็นตัวเลขที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้ครับจะตรงกับเช้าวันเสาร์เราถึงจะรู้กันก็คืออะไรฮะรายจ่ายส่วนบุคคลของคนอเมริกันไอ้ตัวนี้แหละครับน่าสนใจ และเป็นตัวที่มันจะใกล้ความจริงหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นเขาจะมองตัวนี้แหละครับว่ามีแรงกดดันต่อสภาวะของเงินเฟ้อในระยะยาวให้ลงต่อหรือไม่แล้วถึงจะเป็นมีน้ำหนักที่สุดประกอบการตัดสินใจว่าจะลงดอกเบี้ยในกันยายนนี้ใช่หรือไม่นะครับคืนนี้จะประกาศเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขนี้ออกมาท่านผู้ชมก็คิดได้สองทางครับ รายจ่ายส่วนบุคคลอเมริกันถ้าลงต่อนะฮะอ่า ก็ถือว่าอีกแบบนึงแต่ถ้าขึ้นนะครับอ่า ทองคำก็มีหนาวแล้วฮะนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ตอนนี้กำลังจะบอกท่านผู้ชมต่อไปว่าหลังจากที่รู้ตัวเลขของตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะฮะเพราะสัปดาห์หน้าก็จะเป็นอะไรครับการประชุม สามสิบ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมส่งท้ายสิ้นเดือนคือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐแมตช์สองวันติดแม้ว่ารอบนี้จะไม่มีใครฟันธงว่าลงดอกเบี้ยก็ตามแต่นักลงทุนเมื่อกลับมาสัปดาห์หน้าก็จะรออีกเหมือนกันว่า สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมหลังประชุมเสร็จแล้ว คุณปู่เจอโรมพาวเวลคุณจะมองยังไงต่อตกลงคุณมีความมั่นใจเต็มมากขึ้นกว่าเดิมแล้วยังสำหรับข้อมูลต่างๆที่พยายามบอกว่าจะต้องลงดอกเบี้ยเพราะว่าถ้าปล่อยให้เงินเฟ้อกว่าจะเข้าเป้า สองเปอร์เซ็นต์ คงอีกนาน นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นเพราะการที่ทองคำตกลงมาอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับถือว่าเป็นราคาทองคำที่ต่ำที่สุดในรอบกว่า สอง สัปดาห์มาแล้วสูงสุดจำได้ไหมอยู่ที่เท่าไหร่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญหกสิบเซนต์ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด เท่ากับว่าตอนนี้ราคาทิ้งช่วงห่างเนี่ยเป็นระยะไกลพอสมควรเหมือนกันนะครับ จะกลับเข้าไปหรือไม่ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าราคาค่อนข้างจะต่ำพอสมควร เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องลองดูกันรอตัวเลขชุดสุดท้ายในคืนวันนี้ที่เป็นตัวตัดสินหมู่หรือจ่าว่าทองคำจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับ